สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอปฏิบัติการกำลังรับแรงอัดของมอร์ตาร์นะครับ โดยเราจะแบ่งออกเป็น สอง วิธีนะครับ คือวิธีที่ หนึ่ง คือ การเตรียมอุปกรณ์การทดลอง วิธีที่ สอง คือการปฏิบัติการทดลองนะครับ และนี่คืออุปกรณ์การทดลองครับ
ตอนถ่าย
หนึ่งสองโอเคเออ
ตักผู้ชาย
ดักเลยดักเร็ว
ผู้ชาย
เร็วเร็วเร่งเร่งเร่งลูกเขา
ถ่ายรูปไปได้เด้อ ถ่ายถ่ายตอนเอาปูนกลับ
บุเทบุรุษ
ถ่ายถ่ายยังไง
เขี่ยเลย
จับเวลาเลยสามสิบวิ ที่เราเข้ามา มันต้องใส่ตอนตอนเราคนเลยต้องแม่งใส่ไปเลยอีคลิปไม่ต้องอัดแม่ง
แน่ไหนนะ
ใส่แม่ง
อยู่ทางนี้หมดแล้ว
ไอ้สามสิบเดียว ทุกขั้นตอนทำแม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายเลย
อ่ะเอาเอานั้นออกหน่อย เออ
ไปอีก
เอาอะไรอีกเอาให้ครบ
เน้นเลย เด้งเด้ง
ตอนมัน ปิดปิดหมดเลยใช่ไหม ปิดครอบเนี่ย
แทนแทนเรียกไปตองมาหน่อยแทน เรียกไปตองมาหน่อย ก็คือเอาทรายใส่มูลเหรอ แล้วก็เททรายออก
นี่ว่าทำไมมันกลัวคุณกดเครื่องคนนี้ ครึ่งทุกอันเลยก็ได้ใส่
เอามา
ข้าวถามมาครึ่งเลย
ว่าเจ็บไหม
พยายามอย่าให้หกเด้อทรัพยากรมีจำกัด
พอนะได้พออยู่ ต้องแบ่งแบ่งให้มันเท่ากัน
ไปไว้เหี้ย ไว้ไม่พอ
อ๋อ พอพอแบ่งสามส่วน
ใช่เปล่าใช่เปล่า ผสมใหม่ยัง ผสมใหม่ยัง มันได้เลยกดแล้วมันได้
โอ้โห แต่ว่าลืมแซะนะ
หลักไกล โอ้ยปาก
ไม่ได้ล้าง
เดี๋ยวลากมันเลยลากมันเวน
วันนี้ผมเหรอเพราะกลับออกวนแล้วก็ปาดแล้วปาดแล้วก็ไปทำคนใหม่
ถ้าเรากลับไปผสมใหม่ก็คือไม่ได้ดิ
ก็ใส่
เดี๋ยวมึงจะผสมใหม่
ใส่เชือกก็ถามหรือมึงจะผสมใหม่
ผสมใหม่ใส่เฉพาะนี้
มีใครไปกินข้าวไหม
มันก็จะมีอะไรบ้าง
ไม่ไม่เราเรา
อันนี้คือทดสอบ มอร์ตาร์สด
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับปฏิบัติการกำลังรับแรงอัดของมอร์ตาร์ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบขอบคุณอาจารย์เจริญชัยดุทิรุตนะครับสำหรับห้องปฏิบัติการคอนกรีตครับ ขอบคุณครับ